นั่งเล่าเรื่อง กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Bigfoot สัตว์ในตำนานของประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนที่เราจะไปเริ่ม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกนะครับ Bigfoot หรือแปลตรงตัวว่าไอตีนโต เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ถูกกล่าวถึงในตำนานพื้นบ้านของชาวสหรัฐอเมริกาทางตอนเหนือ โดยเฉพาะในเขตป่าทางตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา และรวมไปถึงในประเทศแคนาดาด้วย จากรายงานผู้พบเห็นได้อธิบายลักษณะของมันเอาไว้ว่า มันนั้นมีความสูงถึง สอง เมตร บ้างก็ว่าถึง สาม เมตรเลยทีเดียว มีน้ำหนักราวๆ สองร้อย ถึง สามร้อย กิโลกรัม ขนของมันมีสีน้ำตาลเข้ม หรือสีดำ ประกายทอง บางก็ว่ามีสีแดงเข้ม ปกคลุมไปทั่วทั้งตัว เท้าของมันนั้นใหญ่ผิดปกติ บางรอยเท้าที่พบเจอวัดได้ถึง หกสิบ เซนติเมตร หลายคนยังรายงานอีกว่าบิ๊กฟุตนั้นจะมีกลิ่นตัวที่เหม็นอย่างรุนแรง บิ๊กฟุตนั้นยังเป็นอีกหนึ่งสัตว์ลึกลับที่มีคนพบเจอและพบเห็นในวงกว้างเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในโซนแปซิฟิกนอร์ทเวสต์หรือในรัฐวอชิงตัน รัฐโอไรกอน หรือบริเวณนอร์เทิร์นแคลิฟอร์เนีย หรือในประเทศแคนาดาอย่างบริติชโคลัมเบีย หรือไม่ว่าจะเป็นในโซนภูเขาแอปพาเลเซีย รวมไปถึงในภูมิภาคเกรทเลกในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาอีกด้วย เรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้แทบจะอยู่ทุกที่ในทวีปอเมริกาเหนือเลยทีเดียว ทำให้มีการพบเจอและพบเห็นเยอะเป็นอย่างมาก ผมเลยเอาเหตุการณ์ดังๆ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นายอัลเบิร์ต ออสแมน เป็นนักสำรวจท้องถิ่นชาวแคนาดา ที่อ้างว่าเขานั้นถูกลักพาตัวโดยบิ๊กฟุต เขาได้เล่าถึงเหตุการณ์นี้เอาไว้ว่า ขณะนั้นเขาได้ไปตั้งแคมป์บริเวณโทบาอินเลตในบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา และหลังจากนั้นเขาก็ถูกลักพาตัวเป็นเวลา หก วัน ก่อนที่เขาจะหลบหนีออกมาได้ โดยเขาบอกว่าเขาใช้พืชและสมุนไพรที่ทำให้ง่วงนอนให้บิ๊กฟุตกิน ก่อนที่เขาจะหนีออกมา เรื่องราวนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากถึงความจริงว่าเหตุการณ์นี้นายอัลเบิร์ตแต่งขึ้นหรือว่าเป็นเรื่องจริงกันแน่ และในปีเดียวกัน หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบสี่ กลุ่มนักสำรวจทองคำในรัฐวอชิงตัน รายงานว่าเขาถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับลิงขนาดใหญ่ พวกมันได้โยนหินใส่พวกเขาและทำให้กระท่อมที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นพัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณเอฟแคนยอน ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานบิ๊กฟุต แม้ว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนในภายหลัง แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าบิ๊กฟุตนั้นเป็นคนทำจริงหรือไม่ หรือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นายแมตต์ มันนี่เมเกอร์ ผู้ก่อตั้งองค์กรนักวิจัยภาคสนามเกี่ยวกับบิ๊กฟุต และพิธีกรรายการดังรายการ Finding Bigfoot อ้างว่าพวกเขาเคยพบกับบิ๊กฟุตในรัฐโอไฮโอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาเล่าว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตสูงประมาณ แปด ฟุต เดินสองขาและส่งเสียงคำรามเสียงดัง และเขาก็ยังอ้างอีกว่าเขาได้รับรายงานการพบเห็นบิ๊กฟุตมากกว่า แปดหมื่น รายงาน เขาจึงก่อตั้งองค์กรนักวิจัยภาคสนามบิ๊กฟุตเพื่อเป็นการค้นหาว่าบิ๊กฟุตนั้นมีตัวตนจริงๆหรือไม่ และในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพตเตอร์สันและนายกิฟลิน สองนักสำรวจชื่อดังได้ขี่ม้าสำรวจพื้นที่ป่าลึกในรัฐแคลิฟอร์เนีย และพวกเขาอ้างว่าได้พบเห็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับลิงขนาดใหญ่ เดินสองขาอยู่ริมธารน้ำ พวกเขาจึงหยิบกล้อง สิบหก มิลลิเมตร มาถ่ายวิดีโอไว้ วิดีโอนั้นยาวประมาณ ห้าสิบเก้า วินาที ในฟิล์มมีภาพของสิ่งมีชีวิตขนดกสูงใหญ่ เดินอย่างมั่นคงด้วยขาสองขา และในช่วงเวลาหนึ่งนั้น มันได้หันมามองกล้องอีกด้วย คลิปวิดีโอนี้ได้เผยแพร่ไปทั่วโลก และเป็นที่โด่งดังเป็นอย่างมาก และเมื่อบิ๊กฟุตนี้ได้โด่งดังไปทั่วโลก รัฐบาลและนักวิทยาศาสตร์ได้สนใจกับสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้เป็นอย่างมาก เลยได้ทำการร่วมพิสูจน์ตามหาความจริงเกี่ยวกับบิ๊กฟุตอีกด้วย และได้รวบรวมหลักฐานข้อมูลต่างๆ เอามาตรวจสอบและพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าที่มีหลายครั้งที่ได้เข้าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นของปลอม หรือเส้นขน ดี เอ็น เอ ต่างๆ ตัวอย่างบางชิ้นพบว่าเป็นขนของสัตว์ทั่วไป เช่นหมีหรือกวาง นักวิทยาศาสตร์หลายคนไม่ยอมรับการมีอยู่ของบิ๊กฟุต เนื่องจากไม่มีหลักฐานชัดเจน จนกระทั่งในปี สอง พันสิบสอง เมลบาเคชอปนักวิจัยเขาได้อ้างว่าเขานั้นได้นำเส้นขนปริศนามาตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เขาอ้างว่านี่คือเส้นขนของบิ๊กฟุตซึ่งเมื่อเขาตรวจสอบแล้วเส้นขนดังกล่าวมี ดี เอ็น เอ ลูกผสมระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยหลายคนได้มาโต้ตอบในทีหลังว่าการวิจัยดังกล่าวนั้นใช้วิธีการตรวจสอบไม่ถูกต้องและขาดการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนจึงทำให้กลายเป็นที่ถกเถียงกันอีกครั้งว่าเส้นขนดังกล่าวนั้นเป็นของบิ๊กฟุตจริงๆและ ดี เอ็น เอ นั้นเป็น ดี เอ็น เอ ของบิ๊กฟุตจริงหรือไม่และก็มีการถกเถียงกันอย่างเยอะแยะมากมายจนมีทฤษฎีสมคบคิดหลายอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบิ๊กฟุตคือสิ่งมีชีวิตที่เรายังไม่เคยพบเจอเพราะเชื่อกันว่าบิ๊กฟุตนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและมักจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลบางคนก็เชื่อว่าเป็นหมีที่เดินสองขาเท่านั้นและยังมีบางคนเชื่อว่าบิ๊กฟุตอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่สืบเชื้อสายมาจากมนุษย์ถ้ำอีกด้วยและจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีนักล่าและนักวิชาการหลายคนได้ตามหาความจริงเกี่ยวกับบิ๊กฟุตอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์เจฟเบลลัมที่เขานั้นได้รวบรวมรอยเท้าที่แตกต่างกันถึงสองร้อยแบบและยังมีกลุ่มชมรมนักล่าบิ๊กฟุตอีกด้วยก็ไม่รู้ว่าอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตลึกลับอย่างบิ๊กฟุตจริงๆหรือไม่และท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าบิ๊กฟุตนั้นมีตัวตนจริงๆหรือไม่สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับและสำหรับเรื่องราวของบิ๊กฟุตใน อี พี นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ